เอาละครับผมสวัสดีครับอยู่กันเกม Teamfight Tactics นะครับ สนามในวันนี้เราจะได้เป็น augment ทองทั้งเกมเลย สนับสนุนโดย OverTopup ตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์ที่คุณสามารถเติมได้ในราคาแบบคุ้มสุดๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นเวอร์ชัน พี ซี หรือว่าเวอร์ชัน mobile ก็สามารถเรียกใช้บริการได้ในทุกๆแพลตฟอร์ม และล่าสุดปรับราคามาใหม่คุ้มค่ามากกว่าเดิมฮะเริ่มต้นกันที่ สามสิบ บาทเท่านั้น หากใครสนใจก็สามารถเรียกใช้บริการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์ท็อปอัพ ดอท คอม หรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ได้เลย
Everything.
augment ทองชิ้นแรกนะครับวันนี้สายแบบชนะต้นเกมฮะชนะได้ไอเทมนะครับชนะทุกสามครั้งได้ไอเทมชิ้นส่วนหนึ่งก็ข้ามไปได้เลือดครับตามแชมเปี้ยนสองทองฮะไม่เอาเสกไม่เอาโอ้โหไม่มีอะไรช่วยในเรื่องของเลเวลการเก็บเงินเลยงั้นก็เดี๋ยวไป Caretaker แล้วกันฮะได้รับ component นะครับเมื่ออัพเลเวลไปถึงห้า หก เจ็ด แปด โคโบโกะฮะขึ้นมาสองดาวครับผมขาดตัว Fortune อีกหนึ่งตัวตัวสามบาทหาไม่เจอ <laughs> โอเคเดี๋ยวต้นเกมเปิด Bruiser ก่อนขั้นหนึ่งครับแล้วก็มีหน้าเป็น Warden นะครับไดอะก็ลงไปก่อนหรือว่าเอาเชนดีเชนเป็น Exalted นะฮะน่าสนใจมากกว่า
Our wills align.
Exalted อีกสองตัวเขาก็เป็น Lexi กับ Lux นะครับที่พอจะหาง่ายๆไม่ก็ตัวสามบาทครับไดอาน่าฮะก็เดี๋ยวเปิดอะไรได้ก่อนก็เปิดนะครับ Exalted ก็ได้หรือว่าเป็น Fortune ก็ได้แต่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะไม่งั้นทีมเละไม่ไหวสู้ไม่ได้ ไม่มีตัวอะไรเพิ่มเติมนะครับมีนิโคเนาะมีเป็น Mystic Heavily แล้วก็ Arcanist นะครับ ส่วนไอเทมฮะจริงๆก็ไปได้หลากหลายอยู่นะคุณซูก็พอจะสร้างได้ทางเวทก็มี Gauntlet นะครับหรือว่าถ้าเล่นทาง fighter ก็ได้ไททันมาที่เหลือก็ไปต่อเป็นดูดเลือดก็ได้ครับก็หลากหลายอยู่แต่อาจจะต้องเลือกสักอย่าง ซึ่งถ้าเราหยิบดาบมามันน่าจะลงตัวนะครับดาบจะเป็นตัวเชื่อมระหว่าง เอ ดี ตีใกล้หรือตีไกลนะครับก็จะได้กุนซู ไอ อี หรือว่าจะเป็นไททันบลัดเติร์ดนะครับอืมผมว่าน่าจะหยิบดาบดีกว่าจะได้เหลือสอง choice ฮะและตอนนี้มีไดนามานะครับก็เอามาเก็บเป็นตัว Exalted ตัวที่สอง
This is necessary.
ก็เดี๋ยวดูในวงล้อนะครับถ้ามีโซอีหรือมีทิสนาเรามาเปิด Fortune เลยไอเทมค่อยว่ากันอีกทีก็ได้ผมว่าเรามี Caretaker ตอน ห้า หก เจ็ด แปด ก็สามารถเลือกได้นะครับ ได้เลือกคู่ที่สองนะฮะตัวที่มีก็จะมีโซอีอยู่ได้ถุงมือไม่สวยเท่าไหร่สำหรับไอเทมหายไหมหายไหมอ่ะไม่หายไม่หายงั้นไปเอาเลยครับดาบเราหายไปแล้วหายอันแรกเลย งั้นก็มาเปิด Fortune กันนะครับ มาเปิด Fortune เก็บตังค์กัน และก็มีเทรสมา สอง ตัว เทรสเป็นเบฮิมอสนะฮะเอาเข้าคู่กับเชนได้ ผมจะไม่เปิด Fortune คู่กับ Exalted นะฮะ เคยเปิดและแตก ต้องเลือกสักอย่าง <laughs> เพราะว่าทั้งสองอย่างนี้เป็นอะไรที่บางทีมันอาจจะเข้ากันได้ บางทีอาจจะเข้ากันไม่ได้ แล้วแต่ว่า Exalted ได้ตัวอะไรมา อ่ะ เปิดเป็นเทรสครับ ได้เพย์บอสขั้นหนึ่งนะครับ ไอเทมเรายังไม่ได้ใส่อยู่แล้ว ก็อาจจะพอฆ่าได้ แต่ก็โอกาสแพ้สูง แล้วหยิบเทสได้แค่ตัวเดียวด้วย จะหยิบสองตัวเดี๋ยวภาษาเววัตหายฮะ เอามาใช้ต้นเกม เราก็จะเก็บเงินด้วยนะฮะ ไว้ค่อยหาใหม่แล้วกันครับ รอบนี้ฮะเจอกับเฟดฮะ สู้ไม่ได้ครับ แต่ก็พอเก็บเก็บไปได้ตัวสองตัวนะ อ้าว Encounter มา Encounter เป็นเคทลิน ได้รับแต้มสุ่มฟรีสี่ครั้งในรอบนี้ โอ้กำลังจะเก็บตังค์ละตัวละลายตังมาแล้วเนี่ย ยังไม่อยากได้ตอนนี้เลยคิดลิน เอ้ยปะสุ่มฮะ ของฟรีก็ต้องสุ่มนะ สามารถออกมาเป็นโยเนะฮะ มาเป็นไทม์เคนนะครับ เก็บเก็บตัวสามบาทไว้เผื่อได้ไปเล่นต่อ ตัวสองบาทอาจจะขายทิ้งครับ มีเป็นอารูนอารูนอาจจะขาดน้ำตานะครับ ผมไม่อยากดึงมาก ผมกำลังเก็บตังค์อยู่ เมื่อกี้จะยี่สิบอยู่แล้ว <laughs> อาจจะเหลือแค่สิบบาท ทีโมฮะ ได้มาอีกหนึ่งตัว โห ได้ถึงสิบบาทไหมเนี่ย เดี๋ยวเหลือแต่ตัวฟอร์จูนกับตัวสามบาทที่อาจจะเล่นได้ครับโวลิแบร์โวลิแบร์ไม่มีเล่นได้อยู่อะแต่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 อารูนดีกว่าอารูนขายทิ้งดีกว่าอารูนต้องหาน้ำตา ดาบก็ยังไม่มายังไม่มีฮะบิวเยอะอยู่ เราไป เอ ดี ดีกว่าฮะก็ เอ ดี ตีใกล้ก็ได้ฮะตีไกลก็ได้ ส่วนวอลิแบร์ไม่ค่อยเห็นใครเอามาแบกไหวนะครับก็อาจจะข้ามไปเดี๋ยวถ้าจะเล่นเล่นโยเนะน่าจะดีกว่าอ่ะเก็บตังค์ฮะสิบบาทนะครับไทม์เคนอาจจะเอามาเปลี่ยนเป็นบรูเซอร์ก็ได้นะครับตอนนี้ก็เปิดได้ขั้นหนึ่งอยู่เพราะว่าเรามีเป็นคุบุโกะ ทีโม่สองดาวนะครับแล้วก็ตอนนี้ทอยเต๋าไป คิดว่าไม่น่าจะชนะหรอกแล้วก็ทอยออกมาเป็นสองโอ้ไม่เร็วผมต้องเก็บเงินยี่สิบโอ้โหแล้วตัวสามบาทมาเต็มเลยโซอีก็มาฮะเทรสตัวที่สองก็มาไทม์เคนก็จะเอาลงไปเป็นบูเซอร์งั้นก็เราเล่นฟอร์จูนลากยาวไปก่อนแล้วกันนะฮะก็เอาตัวฟอร์จูนขึ้นสองดาวก่อนโซอีมาเทรสมาช่วยแทนอ่ะคลิปฮะขอตังค์หน่อยฮะคลิปโยเนะเดี๋ยวค่อยหาใหม่หรืออาจจะไปเล่นตัวอื่นก็ได้นะครับ หกบาทไม่น่าจะมีทาง ไม่มีทาง <laughs> ไม่มีทางได้เก็บยี่สิบอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับได้อยู่โอเค เชนมาอีกหนึ่งตัว ส่วนไอเทมตอนนี้ก็ค่อนข้างเละเทะหน่อยฮะน่าจะได้แค่กุนซูลาสฟิสเปอร์จะเป็น เอ ดี ตีไกลนะตอนนี้นะครับ จะหยิบบาทมาปั้นก็เนี่ยฮะเจอบาทอยู่ผมไม่ค่อยอยากจะหยิบบาทเท่าไหร่เลยมันมีคนเล่นแน่นอนอารมณ์คล้ายๆกับคุณเล่นเซตสิบแล้วเจอจริงอะแต่นี่คือตัวสามบาทถ้าคุณเล่นซ้ำเจอยากกว่าตัวหนึ่งบาทเยอะ Augment ที่สองฮะแพนโดร่ามาโอเคเราจะได้โยกไปได้หลายๆอย่างนะครับตอนนี้มันจะล็อกที่ เอ ดี ตีไกลอย่างเดียวเลยอ่ะโอเคไปเล่นอะไรก็ได้แล้วตอนนี้เหลือแค่หาตัวมาเล่นนะครับอาจจะต้องเล่นเป็นโซอีไปก่อนส่วนทอยเต๋าเหลืออีกหนึ่งครั้งนะครับผมว่าอาจจะต้องเล่นและทอยต่อไม่ไหวตอนนี้หกสิบเก้าแต้มจบรอบนี้น่าจะเหลือ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ นี่ครับซึ่งไม่รู้ว่าจะทอยได้เท่าไหร่ถ้าทอยได้หกนี่แบบโคตรสวย เจอกับ Story Weaver นะครับสองดาวมีสองตัวด้านหลังฮะเป็น Silver เนาะแล้วก็มีทีโม่ครับได้มาเปิดเป็น Trick Shot อ่ะเก็บไปได้สักตัวสองตัวกาเลนมีวอร์ม็อกเจาะไม่เข้าแล้วฮะแพ้ไป Encounter ครับเป็นไทม์เคนนะฮะได้รับไอเทมหรือว่าให้สิบทองอ่าโอเคเลยผมจะเอาทำไมไอเทมไอเทมผมเต็มไปหมดแล้วตอนนี้อ่ะสิบทองครับจะได้รีบไปเวลเจ็ดครับแล้วก็ทอยเต่าครั้งต่อไปสามฮะโอ้โหร่ำรวยกันแล้วตอนนี้
New day, new friends.
อาลีฮะแปะไปก่อนครับแปะเป็น Arcanist เนี่ยฮะส่วนไอเทมไอเทมเดี๋ยวเราแปะเลยตอนนี้เต็มที่ก็ได้แค่เสื้อเลย <laughs> ผมจะทำไอเทมแท้งก่อนนะครับเรายังไม่รู้ว่าตัว damage จะเป็นอะไรเดี๋ยวอาจจะไปหาได้วงล้อได้ตัวสี่บาทมาสักตัวหนึ่งตอนนี้ที่โหล Component Anvil ฮะที่เก็บมาครับใช้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มี Pandora แล้วให้มันหมุนเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็ได้ครับจะได้พื้นที่มาด้วยฮะรอบนี้ครับเจอกับ Fortune Fortune ทีมนี้ไอเทมฟูฟูมาฮะกำลังเก็บแต้มอยู่เหรออ่ะเดี๋ยวใส่ของให้แท้งนะครับก็จะได้เท่านี้แหละได้แค่นี้แหละเราช่วยได้ได้แค่นี้ที่เหลือยังไม่รู้ใส่อะไรครับเดี๋ยวขอดูตัว damage ก่อนครับเรื่องแพ้ที่ขอให้บอกเลยถนัดมากเลย ตัวสี่บาทที่น่าสนใจฮะก็ Syndra ก็ได้เลยครับไคสะก็ได้เราก็ไปทางนู่นเลย Trick Shot เลยครับแต่เคยไปส่องไอเทมของอิงชาโดแล้วนะครับอันแรกมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เอาเป็น Syndra แล้วกันครับ Syndra ได้ Arcanist นะครับมาต่อยอดได้ครับขาดอีกหนึ่งตัวแล้วก็เฟสตอนนี้เปิดได้ด้วยเหมือนกันฮะค่อนข้างคุ้มกว่า อาลีตัวที่สองฮะเดี๋ยวเราทำแท้งเบเฮมอสแล้วกันฮะเพื่อมาเข้าคู่กับเทรสเนาะ เอา Syndra ลงไปนะครับใส่น้ำตาไปให้อันหนึ่งครับมี Archangel โผล่มาเหมือนกันแต่ยังไม่ใส่ครับผมว่า Syndra ของเราจะไปบูบัฟ Hextech Gunblade แล้วก็ critical นะฮะก็เลยปล่อยผ่าน Archangel ไปก่อนส่วนแนวหน้าฮะทำเป็นเจาะเกราะเวทเรียบร้อยแล้วนะครับ Ionic Spark ให้กับตัวแนวหน้าช่วยเจาะให้ซึ่งตอนนี้ยังไม่ไหวครับแพ้ไปครับ น้ำตาอีกอันหนึ่งไม่มาฮะมาเป็นอาริเอาเมื่อกี้ผมลืมเก็บคาถาไว้เลยนี่หว่าแต่ตอนนี้ก็สร้างที่ได้แล้วนะ Hextech Gunblade ครับเอามาช่วยฮิว อ่ะเดี๋ยวไปที่เวลเจ็ดเลยแล้วกันนะครับไปเวลเจ็ดเลย จะได้เปิด phase ได้ขั้นหนึ่งครับ แล้วก็ item โอเคได้ blue buff มาแล้วเรียบร้อย blue buff Hextech Gunblade ที่เหลือก็จะเป็น critical นะครับ รอจีเวล Gauntlet ฮะ สี่สิบเอ็ดแต้มแล้ว เดี๋ยวต้องไปสุ่มเวลแปดอะหา Syndra สองดาว ไม่รู้ทันไม่ทันนะ แต่รอบนี้ก็คือได้ทอยเต่าแล้วนะครับ ก็เลยเดี๋ยวปล่อยแพ้อีกสักรอบหนึ่งครับ เอาตังมาช่วยให้ไปเวลแปดได้ง่ายขึ้นอีกนิดหนึ่ง โอเค Syndra ตัวที่สองมาแล้วนะครับ สวยงามฮะ อ่ะ เปิดเลย โอเค ได้ตังมาพอสมควรเลยนะครับ สวยงามเหมือนกัน จะได้ไปแปดได้ง่ายขึ้นฮะ และก็ไปครับโซอีสองดาว ไทม์เคนอาจจะข้ามไปเดี๋ยวเราทำแท้งเป็นเบเฮมอสนะฮะ ค่อยๆ ปรับเปลี่ยนไป สุดท้ายโคโบโกะเดี๋ยวเอาออกนะครับ ตอนนี้ก็สองดาวใช้ไปก่อน มันยังไม่มีตัวอะไรแทนเลย โอบใหม่มาโอบใหญ่มาอ่ะเดี๋ยวไปลองดูกันที่หลังครับว่าจะได้เป็นอะไรครับ รอให้เทพมันเปลี่ยนฮะ แล้วก็ได้ Archangel มาวนมารอบที่สองแล้ว โอเค เดี๋ยวไป Arcanist สี่ก่อนแล้วกันฮะ Arcanist สี่แทนทีโม่ครับ ที่เหลือก็ใช้แทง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 ไปก่อน แล้วก็แทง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 ไปดูกัน ปั๊บ อู้ ซื้อทีมใหม่อะยุ่งยากเลย <laughs> ไปเวลแปดเลยแล้วกันครับ โอ้ได้อัมเบรลคันหนึ่งอัมเบรลก็มาช่วยสร้างโล่ป้องกันความเสียหายได้นิดหน่อยนะฮะ โอเค ไม่รอแล้ว ผมไม่รอแล้ว ผมไป Archangel เลยแล้วกันฮะผมรู้สึกว่าเดี๋ยวผมจะแตกสามสิบสองแต้มครับผมต้องเล่นละ เดี๋ยวต้องหา Syndra สองดาวอีก มันน่าจะไม่ทัน อ่ะ รอบนี้ครับเจอกับ Story Weaver นะครับ แนวหน้าแน่นๆมาครับ ข้างหลังมีเป็น Aphelios สองดาว ไหวปะแนวหน้าเรายังพอได้อยู่ครับฮิวได้ไหมฮิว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 โอเค พอยื้อๆหน่อย ยื้อๆด้วยการฮิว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 เฮกเทคกับตัวที่ skill บ่อยๆนี่แบบสุดจริงนะครับอ่ะฮิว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 เข้าไปโคโบโกะแทงไว้ก่อนฮิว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  มีจีเวลโลตัสไหมจีเวลโลตัส skill คลิกโออาร์เคดิส ก็ช่วยให้แรงนะ หรือว่าเอาเป็นดัมมี่ดัมมี่ก็ดีดัมมี่ก็ได้ stun ไม่เอาดีกว่าเอา Arcanist ดีกว่านะครับเราจะได้ไป full ได้เพราะตัว Arcanist มันจะมีทั้งหมดเจ็ดตัวครับก็ได้สัญลักษณ์มาหนึ่งเป็นแปดก็ full แต่ต้องมีอิริแบบแน่นๆหนาๆเลยซึ่งตอนนี้หนึ่งดาว ไปไม่ถูกเลยอ่ะเดี๋ยวแปะ Arcanist ไปให้ไซรัสก่อนเลยกันนะครับไซรัสของเราในเซตนี้จะเป็นตัว fighter นะฮะตอนแรกเห็นเป็น bruiser นึกว่า tank ไซรัสอันนี้ bruiser เป็น fighter นะครับกดที่มันมันก็จะบอกอยู่นะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเอาของแท้งไปให้เจ้าเทรสไปก่อนเทรสจะมีเป็นเบฮิมอสเปิดมาขั้นหนึ่งคู่กับยอริกนะฮะอ่ะค่อยๆเคลียร์ค่อยๆขายไปหมดเวลาแล้วคิดยังไม่ทันนะโอ้โหอ่ะ item เดี๋ยวมาเป็น Bloodthirst ไปก่อนนะฮะ Bloodthirst ให้ไซรัสฮะแล้วชิ้นต่อไปอาจจะเป็นไททันนะครับก็จะทำเป็นพวกของ fighter ไปเลยส่วนตังตอนนี้ก็เหลือเยอะนะครับเดี๋ยวมาสุ่มกันดีกว่าฮะหาตัว Syndra ให้สองดาว บี เค นะครับอาจจะข้ามไปที่เกียรติบิวใหม่มีเป็นนาวติลุสนะฮะมาคู่กับอิเลอีได้ฮะส่วนดีโคอันนี้ผมมองข้ามไปแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้มองแต่สีม่วงอย่างเดียวเลย Arcanist ตัวที่เจ็ดแท้ๆ เริ่มหล่นและเริ่มเลอะเลือน ส่วนในสนามครับได้อยู่ฮะมี Syndra ช่วยฮิว ไซรัสตัวที่สองมาฮะ ไอเทมจะได้แค่เสื้อเอาเมื่อกี้ลืมเก็บธนูโหหลายเรื่องเหลือเกิน สุ่มก็ต้องสุ่ม แต้มเหลือน้อยและตัวมาแบบเยอะๆเละๆเทะๆทำผมหล่นไปหมด <laughs> อ่ะไซรัสครับตัวที่สองครับเดี๋ยวมาสุ่มกันต่อนะฮะ โชแกตเก็บมาทำไมก็ไม่รู้ไม่ได้ลงหรอก อ่ะโอเค Syndra สองดาวฮะแล้วก็ลักสองดาว โชแกตฮะสองดาวไม่มีที่ลงนะครับมันไม่รู้จะไปแทนใคร สี่บาทเราสองดาวแล้วนะครับก็เดี๋ยวลองดูฮะว่าจะสุ่มต่อดีหรือว่าจะไปเวลเก้าดีเพราะว่าตอนนี้ก็คือแนวหน้ายังไม่แน่นเท่าไหร่ถ้าได้สองดาวน่าจะวางใจได้มากกว่านี้ครับรอบนี้เจอกับ Story Weaver นะฮะแนวหน้าเราเจาะเขาไปได้แล้วนะครับชนะได้ด้วยการฮิว ไอเทมเอาอะไรก็ได้ครับอยากได้เวยแล้วได้เลือกคู่ที่สองฮะเวยหายตัวแรกเลยก็อาจจะต้องเป็นวูคองแทนฮะ อิลี่มาตัวที่สองครับมีเป็นยอลิกตัวที่สองเช่นกันอะไอเทมของไซรัสอีกชิ้นหนึ่งยังไม่มีนะครับเดี๋ยวผมลองไปเล่นเวลเก้าดู รอบนี้ฮะเจอกับ Mythic นะครับได้ไคสามาเป็น Mythic เปิดมาเป็นเจ็ด Mythic เรียบร้อยแล้วนะครับตัวที่ไม่ใช่ Mythic ก็จะมีแค่ตัวเดียวฮะก็คืออีไลอีที่เหลือเนี่ย Mythic หมดเลยฮะร่างทองหมดเลยครับตอนนี้แนวหน้าของเราแบบหายไปหมดแล้วเหมือนกันนะฮะทามเคนเขาค่อนข้างถึกเลยกว่าจะเจาะได้ฮะแต่ก็เรียบร้อยครับเจาะไปได้แล้วก็ฮิวตัวเองได้ครับอ่ะชนะไปฮะ โอเคฮะดูน่าจะไปเล่นเวลเก้าได้อยู่นะตอนนี้ได้ไททันมาแล้วให้กับไซรัสนะ ไม่รอละอยากสุ่มแล้วรอไม่ไหวครับใส่วูคองไปวูคองไม่ได้ช่วยอะไรฮะได้ skill เฉยๆซาย่าราคามาเลยครับสุ่มกันต่อ ออนออนก็เป็นเบมอสนะครับเบมอสเราน่าจะเปิดได้แค่ขั้นเดียว อ่ะซาย่าราคาตัวที่สองอะไรกันเนี่ย แล้วก็อาเซียอาเซียมาเป็นนี่ได้ฮะ Arcanist ผมว่าน่าสนใจดีน่าจะแรงแต่ต้องหมุนไอเทมใหม่เยอะเลย <laughs> เพราะว่าไอเทมตอนนี้เป็นชิ้นใหญ่ไปแล้วนะครับให้กับไซรัสกว่าจะได้ไอเทมที่ต้องการก็จะลำบากหน่อยๆอ่ะรอบนี้ครับเจอกับเฟดนะฮะใช้เป็นโอไททันสองอันดูดเลือดหนึ่งอันหุ้ยปั้นโอจริงจังชนะไปฮะ โอ้สายาราคาสองดาวแล้วห้าบาทสองดาวมาลองหน่อยลองหน่อยขอลองหน่อยถ้าเราเล่นเป็นราคาราคาจะเป็น เอ พี เนาะเป็นสายเวทนะครับก็ทำความเสียหายได้ได้โล่มาตามค่า เอ พี นะฮะอ่ะลองดูลองดูว่าสองดาวแล้วลองใช้ดูหน่อย จะดีกว่านี้ถ้ามีอัลทิสนะฮะ ก็จะได้ฮิวได้เกราะป้องกันได้กันเวทด้วยนะครับลองดูลองดูลองดูตอนนี้อ่าถ้าได้ เอ พี มาก็อาจจะเป็นนี่ครับ Death Cap นะฮะ ได้มาหนึ่งชิ้นละ เอ พี ก็ไปเสริมในเรื่องของ damage ได้โล่ด้วยนะฮะ ตามค่า เอ พี ซึ่งจริงๆ ถ้าเป็น Archangel จะดีกว่านี้ครับ เพราะว่าเป็นตัวแท้งๆ มันน่าจะใช้ Archangel แต่ทางเลือกมีไม่เยอะ อ่ะ จัดไป ส่วน Anvil อีกหนึ่งอันนะฮะอ่างั้นก็ไปเลยฮะ ดูดเลือดไปเลยครับ ลองดูลองดู ไม่ work ก็ขายทิ้ง <laughs> ผมไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว เพราะว่าตอนนี้ผมต้องการตัวอื่นมากกว่า แล้วก็เรามีแพนโดล่าฮะ ก็ถ้ามันไม่โอเคค่อยหมุนใหม่ หา item ใหม่ อาจจะช้าหน่อย แต่ก็คือได้ลอง อ่ะ ราคาครับไปครับ skill โอ้โห ไม่เร็วนะครับ ถ้ามีอัลทิสจะดีกว่านี้ อันนี้คือไม่มี ถ้ามีก็คือจะได้ฮิวเพิ่มมาด้วย แล้วไปทำ damage เป็นกลุ่มนะครับ โอเค แตกพ่ายฮะ ไม่ถึกเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็น Archangel นี่จะไม่แน่นะฮะ Archangel จะได้ เอ พี ที่ขึ้นมาเรื่อยๆ ใส่ สองอันก็น่าจะดี แล้วดูฮะตอนนี้ราคาแบกเฉยเลย <laughs> damage ดีกว่า Syndra อีกอะแต่ตายง่ายครับ ตายง่าย ถ้ามีอัลทิสก็คือช่วยฮิวได้ อ่ะโอเคฮะ อิลีสองดาวสักทีฮะ Syndra มาอีกหนึ่งตัว แล้วก็มีวอร์ม็อกมา อ่าวอร์ม็อกเดี๋ยวให้อิลีไปนะครับ ไอเทมชิ้นต่อไปยังคิดไม่ออกจะทำอะไรเลย เดี๋ยวมาลองสุ่มกันดูนะครับว่าจะเจออะไรเพิ่มเติมไหม แล้วก็ออนถ้าสองดาวงั้นเดี๋ยวไปแทนยอลิกนะครับเบฮิมอสเรายังคงอยู่ อัปเกรดราคาขึ้นมา ซายาราคาครับอีกหนึ่งตัวสามดาวเลยไหม โอเค เทรสฮะยังไม่สองเลย แล้วก็เซตครับ โอ้ Syndra มาอีกหนึ่งตัวฮะ Syndra ได้ลุ้นสามอยู่นะครับ Syndra ได้ลุ้นสามอยู่ แล้วตอนนี้ผมยังไม่เห็นคนเล่นเท่าไหร่นะ อาจจะเป็นท่าไม้ตายของเราได้ในวันนี้นะครับ รอบนี้ฮะเจอกับ Duelist นะฮะ เจอเป็นทีมโคลนมาครับ ไม่ใช่ของจริงนะ มีนีโคเป็นสามดาวยืนแนวหน้าฮะมาเปิดเฮเวอรี่ด้านหลังก็ไอเลียนะครับ โยนมีดปามีดแบบรัวๆอ่ะชนะไปครับสี่บาท ตอนนี้ต้องหาสี่บาท Syndra มาเพิ่มนะฮะ ส่วนเซตเราสามารถลงไปได้ครับ อย่างน้อยก็ได้วอร์เดนมาขั้นหนึ่งแล้วกับหาสัญลักษณ์ phase มาเพิ่มก็ได้ครับ ถ้าในวงล้อต่อไปมีสัญลักษณ์นะฮะ ซึ่ง phase ห้าเราก็จะเป็น buff สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราไปคู่กับอาริอยู่ฮะ ได้ เอ พี ได้มาเป็นความเสียหายที่สร้างได้มากขึ้นนะครับ อุ้ยเว้ย เอาละเว้ยนี่แหละจะเป็นตัวเสก Syndra ให้เราสักตัวหนึ่งครับ ก็จะดีมากๆเลย อ่ะ รอบนี้ครับเจอกับ Sorry Weaver เคลสามดาวครับเปิดมาขั้นที่สามก็ฝั่งเขามีเว่ยเหมือนกันนะฮะ แต่เว่ยไปให้ซินเวอร์ฮะซินเวอร์ขาดอีกหนึ่งตัวจะสามดาวแล้วอ่ะเจาะแนวหน้าไปได้เลยครับ ไปหาตัวเคลละจะตาย Syndra ผมจะตายดีนะมีฮิวจากเฮกเทคกันเบสครับช่วยได้เยอะมากๆ โอ้มีลาคาน <laughs> มีซาย่าราคานอาหายไปไม่เป็นไรครับ ผมจะปั้นก็คือต้องบิวทีมเยอะเลยอ่ะผมอาจจะไม่ปั้นเอามาใช้แก้ขัดเฉยๆเดี๋ยวเราไปเอาสัญลักษณ์นะครับ ก็จะเป็นตัวอูเดียก็ได้อูเดียจะมีได้เฟดอยู่ต้องรอหมุนครับ ส่วนเทรสก็ได้เหมือนกันนะฮะ ได้ทั้งสองตัวเลยแต่อูเดียได้ขายขายได้แพง <laughs> เทรสครับสองดาวเรียบร้อยฮะกว่าจะสองฮะก็รอบนี้เราเอาเว่ยไปไม่รู้จะยืนไหวไหมนะเพราะตอนนี้ราคาช่วย damage นะเดี๋ยวทำ item tank เพิ่มเติมเลยกันครับ เว่ยตัวที่สองครับอาเซียอาเซียน่าจะไม่ใช้แล้วมั้งต้องเลือกขายแล้วว่ะเอ่อจะลงเว่ยอะเดี๋ยวลงไปแทนเซตก่อนแล้วฮะตอนนี้เซตยังไม่สองเฟดก็ยังไม่ได้ช่วยอะไรสักรอบสักรอบแล้วก็อ่านี่แหละฮะ Syndra เนี่ยแหละง่ายๆทำตัวห้าบาทมันแบบรออีกหลายรอบเลยแล้วเวลเราน่าจะตันที่เก้าเนี่ยครับไปสิบไม่ไหวส่วนลิซานด้าครับบอกตามตรงฮะว่าวันนี้ลืมจริงๆฮะคิดหลายเรื่องจนลืมไปว่าลิซานด้าดีเป็น Arcanist นะมันไปแทนโซอีแล้วมันจะได้โพสลีนมาขั้นหนึ่งนะครับลืมไปเลยลืมไปเลยหรือไม่ก็ตอนนี้ก็คือเราจะได้ Arcanist แปะแล้วนะครับมันก็จะตึงๆเลยหน้าบางๆแต่ยิงแรงๆนะครับอาจจะไม่ได้เห็นต้องขอโทษทีคิดหลายเรื่องมันมึนๆไปหมด โอ้แกก็ยังมานะเซตนะ คุณนึกว่าจะไม่มาแล้ววันเนี้ยก็ยังจะมาทำให้ตัวใหญ่นะครับห้าขีดหกแล้วนะฮะ emblem หมุนมาเป็นไดแอดนะฮะแล้วก็ของแท้งได้แล้วฮะกากอยต้องแปะไปก่อนแล้วเดี๋ยวลิซันด้ามาอีกแล้วครับผมลืมผมลืมผมตอนนี้ผมโฟกัสตัวสี่บาทอย่างเดียวเลยและได้ Syndra มาสองดาวสองตัวฮะ โดยรวมเราจะหาอีกแค่สองตัวเว่ยน่าจะเสกให้เราได้สักตัวหนึ่งนะครับคิดว่าน่าจะได้อยู่ อืมได้ตัวฮะ ผมแบบเล่นเกมนี้แยกประสาทไม่ค่อยได้ <laughs> เวลาตั้งใจอะไรอย่างหนึ่งอื่นๆเนี่ยมักจะลืมเลยนะครับก็ตอนนี้ตั้งใจจะเล่น Syndra เนี่ยแหละตัวอื่นก็เลยแบบจะมองข้ามไปเยอะเลย <laughs> รอบนี้ครับเจอกับ Duelist นะฮะไอเรียยังไม่สองนะด้านหน้ามีเป็นดีโคฮะสามดาวแต่เราก็เจาะได้อยู่ครับ Syndra ของเราจะสามดาวแล้วขาดอีกตัวเดียว ขออีกตัวเดียวกับอีกสองรอบนะครับมีคนดองไหมไม่มีคนเล่นนะเท่าที่ดูอ่ะโอเคมีโอกาสที่จะเจอนะครับ ผมอยากให้เจอก่อนที่เว่ยมันจะเสกออกมาเพราะว่าถ้ามันเสกออกมาในภูมันน่าจะหายแล้วเราจะเจอยากขึ้น อ่ะโอเคครับได้เงินมาสุ่มเพิ่มเติมนะฮะสิบห้าบาทสิบห้าบาทหา Syndra อีกแค่ตัวเดียวส่วน item ฮะ item เราก็จะเป็นของแท้งไว้ก่อนครับตอนนี้ต้องการตัวยืนแนวหน้ายื้อเวลาและก็ emblem ไม่ออกมาสักทีครับ phase อันสุดท้าย มาหา Syndra ฮะดึงตัวสี่บาทมา เพื่อหา Syndra Syndra ลิซันด้าไปครับ Syndra โอ้ยเซตก่อนเซตก่อนเซตอันนี้สำคัญเพราะว่าเราจะไป phase ห้านะครับลิซันด้าอันนี้ลืมมองข้ามไปอย่างเดียวเลยอะตั้งหมดฮะเหลือได้อีกรอบหนึ่งนะครับก่อนที่เว่ยจะเสกออกมาและรอบนี้เจอกับ Story Weaver นะฮะ Silver สามดาวละซึ่งก็มี Trickshot อยู่ครับมีไคสามาแปะเป็น Emblem Story Weaver ส่วนราคานี่คืออยู่กับเรานานมากครับไม่มีตัวอะไรเพิ่มมาเลยนะฮะเก็บไว้นานแล้วเผื่อว่าจะได้รุ่นสามดาวแต่ก็ไม่มี เซตสองดาวเรียบร้อยแล้วนี่ครับสองดาวแล้วไม่มีที่แทนฮะก็จะมีแทนได้ตัวเดียวก็คือราคาครับซึ่งราคาตอนนี้ช่วยช่วยทีมเยอะมากอ่ะหาดีก่อน โอ้เรียบร้อยจบแล้วฮะจบรอบนี้ได้สามดาวแล้วนะครับไปฮะเลิกสุ่มเดี๋ยวเก็บตังค์ครับมีโอกาสไปได้สิบก็จะไปนะฮะอ่ะแปะไปเป็น Hand of Justice ส่วนเว่ยเป็น Arcanist นะฮะแล้วก็ได้ Death Cap มาโอ้โหและเฟดไม่ออกมาสักทีให้ตายเหอะ รอบนี้ครับเจอกับ Mythic นะครับ Mythic โอ้โหทองมาทั้งทีม emblem สองอันนะฮะสิบ Mythic นะครับตึงๆมาเลยต่อให้ไม่ขายราคาครับน่าจะไม่ไหวอยู่ดีฮะดูเลือดดิฮะทำเค้นแบบเลือดหรือบาร์โค้ดอะเจาะไม่ไหวฮะอย่างนี้ก็ต้องลองดูครับว่าสี่บาทสามดาวจะสู้กับสิบ Mythic ได้หรือเปล่า ไปครับสามดาว Syndra ไปฮะแต่เมื่อไหร่ก่อนเมื่อไหร่จะได้ phase ห้าวะ รอมานานแล้วเนี่ยจะวงล้ออีกรอบแล้วนะครับ Syndra สามดาวนะครับมี heal ซึ่ง damage แรงๆก็ไป heal เพื่อนได้แรงๆเช่นกันนะฮะแนวหน้าเราก็จะยืนได้นานขึ้นหน่อยตอนนี้ไอเดียเขาสองดาวแล้วครับแต่เราสามดาว Syndra ไปแล้วเรียบร้อยครับ โอเคมีผสาน phase แล้วก็ได้มาเป็นเว่ยด้วยฮะขึ้นสองดาวอ่ะสุดยอด พอได้ phase นี้มาปุ๊บไอ phase นี้ก็มา <laughs> โอเคงั้นก็เราสามารถไป phase เจ็ดได้นะฮะ phase เจ็ด หก Arcanist อ่ะอาเฟริออสตัวต่อไปนะ เก็บตังไปเวลสิบครับสู้กับ Mythic สิบครับรอบนี้ก็เจอแล้วฮะแต่เจอเป็นทีมโคลนนะครับไม่ได้เจอของจริงไม่ได้โหดมากครับอ่ะเจาะนาวติลุสไปแล้วครับเจาะอิระอิต่อไปครับเหลือไทม์เคนครับอู้หูแต่เว่ยนี่ก็ damage ไม่เร็วนะครับระเบิดเหมือนจะแรงอยู่นะเดี๋ยวรอดู damage นะ อืม หกพันสี่ อ่ะ อ่ะเก็บตังค์ครับเก็บตังค์ต้องการไปที่เลเวลสิบนะครับเพื่อไป phase เจ็ดหรือไม่จริงๆก็ไป Arcanist แปดได้เหมือนกันนะแต่จะเสี่ยงนะครับเพราะว่า Arcanist จะมีแท้งก็ดีโคหนึ่งดาวเอ่อตัวที่เอาออกถ้าเป็นตัว phase ก็จะเป็นเทรสหนึ่งตัวอีกตัวอาจจะเป็นออนซึ่งเราเจอกับ Mythic สิบอ่ะผมว่าทะลุแตกแน่ๆมันจะยืนยากมากๆแต่มันก็จะแรงมากเช่นกันนะครับก็ค่อยว่ากันดูซิว่าตอนนี้สู้ได้หรือเปล่าอ่ะเจอกับสิบ Mythic แล้วนะครับอันนี้ของจริงมาโอ้โหแทงเราเหมือนจะไม่ไหวฮะโอ้โหทเว่ยแรงจริงนี่ครับเว่ยของเราเนี่ยแรงจริงอ่ะโอเคแทงหมด <laughs> โอ้โหโคตรเสี่ยง ว่าไป phase เจ็ดดีกว่า phase เจ็ดก็แรงได้เหมือนกันเพราะว่ามันจะเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่ะโอเค รอบนี้น่าจะไปที่เวล สิบ ได้ครับ ก็ทำเป็น phase เจ็ดอาเฟริออสรออยู่ เปิดมา สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ได้ เอ พี ขึ้นมาจาก phase ของอาริแล้วก็ Syndra นะครับ Syndra จะได้ความเสียหายแรงขึ้น อ่ะ ไอเทมเดี๋ยวให้เซตไปนะครับ Hand of Justice สอง อัน อ่ะ สุ่มกันหน่อย ลิซานด้ามา หนึ่ง ตัว ลิซานด้าสอง ตัวตังหมดและ ขายลิซานด้าเฉยเลยงงไหม ผมก็งง ผมลืม ผมลืม <laughs> ผมลืมจริงๆ บอกแล้วว่าลืมจริงๆ มันรีบ มันรีบ อ่ะ หมดเวลาฮะ จัดตำแหน่งน่าจะไม่ติดปัญหาอะไรเต็มที่ก็โดน stun ของนาวติลุสครับ แต่นาวติลุสไม่สาม stun ไม่นานนะฮะ ก็น่าจะพอกลับมาได้อยู่ อ่ะ ลองดูโดน stun ไม่โดน แต่เปิดไปที่เซตก่อนครับ อ่ะ ดูดเลือดกลับคืนมาครับ ยังไม่ตายมี Hand of Justice สอง อัน และก็ดูดเลือดกลับคืนมาไม่ตายสักทีเซตเรียบร้อยฮะ เซตตายจนได้ แต่ก็คือช่วยได้เยอะพอสมควรชนะไปฮะ โอเค จบไว้เพียงเท่านี้ครับ เล่นดึกไปหน่อยเบอร์เบอร์งงๆไปนิด อาจจะหลงหลงลืมลืมๆบ้างนะครับ เพราะว่าเล่นหลายรอบมาก <laughs> ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อาจจะขัดใจเล็กๆน้อยๆครับ แต่ก็คือ Syndra สามดาว สามารถสู้กับ สิบ mythic ได้นะครับ หากคุณชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่าน รวมทั้ง OverTopup ครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาที่บอกว่าถูกกว่าเติมด้วยตนเองเนี่ย ผมขอแนะนำร้านค้านี้เลยครับ ซึ่งนอกจากจะมี ที เอฟ ที แล้วนะครับ ก็มีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่หน้า Website ของ OverTopup กันได้เลย หรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ก็ได้นะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ